เฮ็ดลวกจิ้มแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย นี่บางๆก็กินง่ายผมว่า นี่ส่วนตัวนี้เป็นผักขี้ริ้วเด้อพี่น้องเด้อผักขี้ริ้ว เป็นคำเป็นคำเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเฮ็ดแจ่วครับพี่น้องบัดนี้แจ่วเฮ็ดแจ่วขี้เพี้ยขมๆแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นพริกผงครับผม อันนี้เป็นสูตรของเป๊กก่อนแดกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บ่มีตายตัวครับผมมักเผ็ดเฮาก็ใส่หลายครับพี่น้อง นี่ <coughs> มีพริก ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ หันเฮาใส่หลายมันก็สิเฮ็ดเป็นอุตัวเนาะพี่น้องเนาะหันเฮาอยากซดน้ำเฮาก็ใส่หน่อยๆนี่ครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับผม อืม ตามด้วยเกลือครับ เกลือนี่สิเฮ็ดให้มันมันมัน เข้มกลมกล่อมเด้พี่น้องต้องใส่เกลือ เนาะ ใส่เกลือจักหน้อยครับผม เฮ็ดให้รสชาติมันกลมกล่อม อืม แล้วก็ตามด้วยนี่ผงชูรสผงนัว ผงหัวโปกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เห็นคนมัก เขาเจ้าว่าใส่หลายแซ่บหลาย เออก็สิแม่นของเขาเจ้าว่าน่ะพี่น้องแต่เฮาใส่บ่ใส่หลายดอกพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสุขภาพมื้อนี้เพราะมื้อนี้เป็นเมนู เพื่อสุขภาพครับผม นี่ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม น้ำปลาสิเฮ็ดให้มันหอมอืม นี่พี่น้อง สิเฮ็ดให้มันหอม เฮาก็สิมี ใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่น้ำเราต้มไว้ ใส่น้ำ อันนี้สำหรับคนบ่มักเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ หันเพี้ยแท้นี่หันเพี้ยบ่ใส่น้ำนี่มันเป็นแต่ใส่อยู่พี่น้อง มันสิแซ่บแต่ว่า ไปซื้อเขามามันเป็นไอ้ เพี้ยผสมน้ำเนี่ยพี่น้องผมว่ามันบ่แซ่บ นี่มันผสมขี้หลายโพดเป็นตอนหญ้าเต็มอยู่ <laughs> นี่เฮาเฮ็ดคนเข้าไปครับผม ตีข้าวคั่วให้มันเข้ากัน อืม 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 เดี๋ยวเทน้ำใส่เล็กน้อยพี่น้องน้ำซุปเฮา อืม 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 หลังจากนั้นนะนี่พี่น้องขาดบ่ได้เด้นี่ดีแท้เด้พี่น้องนี่ เหนียวติดตุ้ยได้เด้นี่ นี่ อืม ตัวนี้บ่ได้แถมมาได้พี่น้องบ่ได้แถมเฮาซื้อเอาเนาะพี่น้องเนาะถุงละยี่สิบบาท นี่ ซื้อนำเขา ใส่เข้าไปครับผม ใส่หลายขมหลายเลยพี่น้องนี่ <laughs> ใส่พอประมาณครับผมมันสิกลมกล่อมแซ่บขมนัวพอดีผมว่า อืม หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะเราก็กุเรียกุเรียมันเข้ากัน คือเก่า แล้วก็ใส่หอม นี่พี่น้องหอมเฮา ใส่หอม บ่ต้องซอยใส่หรอกเด็ดใส่โลด อืม คันบ่ใส่มันบ่หอมเด้พี่น้อง อืมต้องใส่ให้มันหอม สูตรผมเด็ดเอาโลดพี่น้องมันยัง เอ่อขยี้ความหอมออก อืม นี่ นี่พี่น้องประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แจ่วขี้เพี้ยขมๆครับผมนี่ นี่เห็นบ่ มันสิเฮ็ดโอตัวเด้ คันเราใส่ข้าวคั่วหลายคันเราอยากซดน้ำแหน่ เราก็ใส่น้ำใส่อีกหน่อยครับผมนี่ นี่ นี่ ใส่น้ำเล็กน้อย เดี๋ยวปรุงน้ำซุปครับผมบัดนี้ <laughs> ใส่ข่า น้ำพี่น้องแล้วใบมะกรูด มะกรูดเข้าไป แซ่บๆบัดนี้ อืม ไปใส่ใบโหระพาหน่อยนะพี่น้องเนาะให้น้ำมันหอม นี่ แล้วก็ผักแพรวคล้ายๆเฮ็ด ไอ้น้ำซุปแจ่วฮ้อนแหมพี่น้อง นี่ ใส่ผักแพรวเข้าไปนำ มันสิหอม อืม แล้วก็เราก็ปรุงเล็กน้อยใส่เกลือ อืม ใส่เกลือเข้าไป ผงนัวเข้าไป อืม ตามด้วยน้ำปลาครับผม อืมใส่น้ำปลาเข้าไป น้ำปลาแล้วก็จะเป็นส่วนของ ดีขม นี่ ขมกลมกล่อม อืม แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้อง นี่ ข้าวคั่วตามด้วยพริกป่น นี่ เอาบาด